สวัสดีค่ะเพื่อนพี่ศิริพาเพื่อนเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำเมนู ต้มผักกาดดองนะคะต้มผักกาดดองหมูสามชั้นนะคะ นี่ใส่หมูสามชั้นนะ อันนี้คือวัตถุดิบทั้งหมดที่พี่ศิริใช้ทำนะคะ ก็ สามชั้นหั่นเป็น ความใหญ่ก็ประมาณสัก1 นิ้วเนาะ นี่เนื้อก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะอันนี้ล้างสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ แล้วก็ ผักกาดดองพี่ศิริก็หั่นแล้วนะจ๊ะ ค่ะ และนี่ก็คือ เห็ดหอมเนาะ เห็ดหอมเอาไป ล้างน้ำแล้วก็ แช่น้ำร้อนเนาะแช่น้ำร้อนให้เขานิ่มนะคะ และนี่คือส่วนผสมที่พี่ศิริปรุงรส มีพริกไทยเกลือนะคะ ผงปรุงรสดีนะคะแล้วพี่ศิริก็ใช้ ซุปก้อนคนอร์1ก้อนนะคะ และก็มี น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ ซอสเนาะซอสฝาเขียวภูเขาทองจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำนะคะเพื่อนว่าพี่ศิริทำ อย่างไรนะคะมีวิธีการทำอย่างไรก็ไปติดตามชมนะคะเพื่อนไปจ้า ก่อนอื่นเราต้มน้ำก่อนเพื่อน ต้มน้ำ น้ำก็ เดือดแล้วนะจ๊ะ กำลังเดือด ฟุดฟุดฟุด พอน้ำเดือดแล้วน้องเพื่อนเนี่ย เราก็ จะแยกน้ำออกมา พี่ศิริเปิดไฟให้เพื่อน พี่ศิริแยกน้ำออกมาประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าพี่ศิริแยกน้ำมาทำอะไร เสร็จแล้วก็ จะใช้น้ำเห็ดหอมนะคะ ลงไปต้มแทน นะ ใช้น้ำเห็ดหอมต้มแล้วเราก็จะปล่อยให้น้ำเห็ดหอมเดือด อันนี้คือน้ำร้อนที่พี่ศิริแยกมาเนาะ พี่ศิริก็จะเอามา ทำการ ลวกนะคะเอามาทำการลวก ผักกาดนะคะมาลวกผักกาด หรือ บางท่านอาจจะ นำไป เนี่ยนำไปต้มก็ได้นะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าผักกาดดองเนี่ย ถ้าผักกาดดองมีกลิ่นเยอะเนาะ ก็นำไปต้มซะก่อนนะคะ แต่คราวนี้ผักกาดดองที่อันนี้พี่ศิริซื้อมาเนี่ย ซื้อมาจากที่ เซเว่นเนาะ ซื้อจากเซเว่นก็ ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่ อันนี้ก็เสร็จแล้วพอเราลวกแล้วใช่ไหมเพื่อนเราก็กรอง เอาแต่ กรอง เอาเนื้อผักกาดขึ้นมานะ กรองน้ำทิ้งไปเสร็จแล้วก็ ล้างน้ำนะคะ ล้างน้ำ ก็ล้างน้ำสะอาดหนึ่งน้ำนะ ล้างน้ำสะอาด เนี่ย ก็ ใช้ คั้น น้ำขึ้นมา คั้นน้ำบีบน้ำให้แห้ง นี่ก็ตอนนี้ น้ำซุปเราที่ตุ๋นน้ำเห็ดหอมไว้น่าจะ เดือดแล้วเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะ ไปทำ น้ำซุปกัน น้ำซุปเราก็เดือดแล้วที่เราต้มเห็ดหอมเอาไว้ใช่ไหมคะ นี่ เราก็จะ ใส่ ซุป ก้อนคนอร์ ใส่ลงไป1ก้อน นี่นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย1ก้อน ใส่เกลือลงไปประมาณ1ช้อนชา นะคะ พอน้ำซุปเดือด ได้ที่แล้ว เราก็ ใส่หมูลงไป นี่ ใส่หมูลงไป เดี๋ยวเราก็จะรอให้ น้ำ ที่ตุ๋นน้ำซุปที่ตุ๋นหมูสามชั้นนะคะ ตุ๋นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆช้อนฟองออกมา ตอนนี้น้ำซุปเราก็เดือดแล้วเนาะเพื่อนนี่นะ แม่จ๊ะ ก็ไม่ขุ่นนะคะ น้ำซุปเราไม่ขุ่นนะคะเพราะว่า เราใส่เนื้อหมูสามชั้นลงไป เนาะ ฟองก็ไม่ค่อยมีอ่ะโอเค ก็ได้อยู่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ผักกาดดองลงไปเนาะ ใส่ผักกาดดองลงไปเพื่อนนะจ๊ะ ใส่ผักกาดดองลงไป นะ แล้วเราก็ ใช้ ความหอม ของพริกไทย สักหน่อย พร้อมกับ วันนี้เราไม่มีรากผักชีสามเกลอเนาะ เราก็ ใส่ เม็ดผักชีแล้วกันนะคะนี่ใส่ลงไป แล้วก็ให้มันทำให้มีกลิ่นหอมเนาะ นี่ใส่ไป แล้วก็ ใส่สีสันเนาะเพื่อน ด้วย นี่ค่ะ ซอส ภูเขาทอง2 ทัพพีแบบนี้ อันนี้ก็คือ แล้วแต่สูตร ของบ้านไหนครัวไหนเนาะอันนี้ก็เป็นสูตรครัวพี่ศิริซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ เนาะ ก็ น้ำมันหอยน้องเพื่อน น้ำมันหอย1ช้อนแกง1ช้อนโต๊ะเหมือนกัน กะเอานะเพื่อนนี่ ของพี่ศิริ ใส่ลงไป นะ นี่ก็ พี่ศิริจะหั่นหมูสามชั้นชิ้นใหญ่นิดหนึ่งเพราะว่าจะต้องใช้เวลาตุ๋นนะเพื่อนใช้เวลาตุ๋นให้เขา ออกรสชาตินะ นี่ แล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป นี่นะ สีก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อน นี่คือ สูตรการตุ๋น ผักกาดดองของพี่ศิรินะ เดี๋ยวเราก็จะต้องใช้เวลา ในการ ตุ๋น น้ำซุปนะคะ ประมาณ 30 นาที เดี๋ยวเรากลับมาดูนะคะ ตอนนี้ต้มผักกาดดองเราก็ เดือดเต็มที่แล้วนะเพื่อน พอเดือดเต็มที่แบบนี้เนาะ เราจะ ลดไฟตุ๋นนะคะ ลดไฟตุ๋นครึ่งชั่วโมงนะ ปรับไฟนะคะ เป็นไฟ ที่เราจะใช้นะคะ เป็นไฟเล็กๆนะคะ ไฟกลางค่อนข้างเบาเนาะ เนี่ยเราจะปล่อยให้น้ำซุปเราตุ๋นประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆนะ แล้วเราจะได้ทั้ง เนื้อหมู แล้วก็เห็ดหอม ผักกาดนุ่มนะ เราก็จะหอมกลมกล่อมนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟกันในเวลาอีกครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ เราก็จะมาดู นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย นะคะ สำหรับ ตุ๋น ผักกาดดองใส่หมู3ชั้นของพี่ศิริปิดไฟแล้วพร้อมเสิร์ฟ จ้ะ น้ำซุปของเราก็ สวยใส เห็นไหมจ๊ะ สวยใสนะคะ สวยใส ตักให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ เห็นไหมคะ ไม่ขุ่น นะคะ น้ำซุปไม่ขุ่นเลย เพราะ ผักกาดดองของเราเนี่ย เรา นำไปลวกน้ำทิ้งหนึ่งน้ำ แต่ถ้าผักกาดดองที่ซื้อมาจากตลาดสดนั้นเพื่อนซื้อมาจากตลาดสดเลยนะ กล้องไม่เต็ม มันจะมี คือ มันเป็นผักกาดดองที่เขา ตั้งโชว์ไว้นานแล้ว เราต้องเอามาต้มก่อน นะคะ ต้องมาต้มน้ำทิ้งนะคะ เพราะว่ากลิ่นเยอะมาก กลิ่นแรงมาก แต่ผักกาดดองที่นี่จะ น้ำของเขาจะ ไม่ขุ่นเนาะ แล้วก็ผักกาดดองไม่ค่อยมีกลิ่นนะ แล้วเดี๋ยวพี่ซีจะขอชิมน้ำซุปให้เพื่อนดูเนาะ ไม่มีกลิ่นเลยอร่อยมาก พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆนะ สูตรเคล็ดลับเนาะเคล็ดลับอยู่ที่การต้มผักกาด นะต้มผักกาดดองนะคะ ต้มผักกาดดองก่อนนำมาปรุงนะคะก่อนมาปรุง แล้วน้ำซุปก็ จะไม่ขุ่นนะคะสูตรนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะ นำไปทำเป็นสูตรทำกินทำขายนะใครที่ทำ ธุรกิจ การค้าการขายขายข้าวแกงขายน้ำซุปนะใช้ถ้าจะทำน้ำซุปผักกาดดองใช้วิธีนี้เลยนะคะรับรองประกัน ได้ว่าน้ำซุปไม่ขุ่นแน่นอนเพราะว่าพี่ศิริเนี่ย เวลาทำน้ำซุป ต้มจืด ไม่เคยน้ำซุปพี่ศิริไม่เคยขุ่นเลยนะคะเพื่อนก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านเพื่อนท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ถ้าท่านชอบก็แชร์ นะแล้วก็ถ้าใครที่รับชมแล้วอยากจะ ติติงก็คอมเมนต์มานะคะใต้คลิปนะคะคอมเมนต์อย่างไรก็ได้ก็ถือว่าพี่ศิริจะถือว่าทุกๆคอมเมนต์เป็นสิ่งที่พี่ศิริได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆนะไม่ว่าคอมเมนต์นั้นจะแรงอย่างไรพี่ศิริก็จะนำมาปรับปรุงในการทำคลิปทุกครั้งนะคะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วเราก็ไปเสิร์ฟทานพร้อมกันใครหิวก็แวะมาเลยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า